破るかい。
เนี่ยหมอมากแล้วก็เป็นตัวละครที่กันบ้านทีมนี้เนี่ยได้โคตรโหดเอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่เกม Epic seven วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นยากมากๆแล้วก็ ทำของเนี่ยยากและหาทีมเล่นเนี่ยยากมากๆเองครับนั่นก็คือ setsuka เทนโชนั่นเองครับ setsuka นั่นแหละครับเป็นตัวละคร5ดาวธาตุไฟนะครับเป็นสายโจรที่เพิ่งเข้ามาใหม่แกะกล่องเลย แล้วก็ทำของเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็บิวได้หลายสายมาก เดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆของนางกันเลยครับ skill ผมจะอ่านที่ skill ติดตัวก่อนละกัน skill ติดตัวเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าเพิ่มการหลบหลีกให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ย 30% แล้วก็เมื่อ Fighting Spirit เต็มเนี่ยจะทำการมอบ buff ปลดปล่อยดาบปีศาจครับให้แก่ตัวเองเนี่ย1 turn และทำการสละเลือดตัวเองเนี่ยจนเหลือ1เนี่ยเพื่อที่จะไปเป็น damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองก็คือทำ damage แรงตามเลือดที่หายไปนั่นเองครับแล้วก็ เร่งเกจให้กับตัวเองเนี่ยอยู่ที่ 50% ไอตัว buff ปลดปล่อยดาบเนี่ยคืออะไรบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย 200% และทำการแปะ buff อมตะให้กับตัวเองเนี่ย1 turn ครับ แล้วก็ skill ulti เนี่ย เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะปวดหัวถ้าเจอในทีมของพวกลงกันบ้านครับที่ผมเจอบ่อยๆ rank สูงๆพวก rank แชมเปี้ยน1แชมเปี้ยน2เนี่ยเจอ setsuka ในการกันบ้านเนี่ยเยอะมาก skill ulti เนี่ยบอกว่าอะไรลบล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยทั้งหมดและทำการแปะ debuff งุนงงและแปะ debuff ลดความแม่นยำใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนาน2 turn แล้วก็ถ้าเลือดของ setsuka เนี่ยมากกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำการไม่สนใจ effect resist นั่นเองครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยให้ Fighting Spirit อยู่ที่ 30 Fighting Spirit พูดง่ายๆว่า skill ติดตัวเนี่ย Fighting Spirit ต้องเต็ม100ก่อนนะครับถึงจะ proc skill ไอ ดูดเลือดตัวเองทั้งหมดและทำการปาดเนี่ยถึงจะ proc นะครับถ้าคือ Fighting Spirit เนี่ยไม่เต็มมันจะไม่ proc นะครับ แล้วก็ debuff งุนงงเนี่ยคือมันจะทำ damage ตามเลือดของฝั่งตรงข้ามที่ไม่ติด debuff นะครับ 10% พูดง่ายๆว่าถ้ามีเลือด10,000เนี่ย damage ที่จะโดน proc ขึ้นมาเนี่ยก็คือ 1,000 นั่นเองครับแล้วก็อีก debuff หนึ่งเนี่ยลดความแม่นยำเนี่ยก็คือเป็น debuff พูดง่ายๆว่าทำให้ตีไม่โดนนั่นเองหรือว่าตีมิดนั่นเองครับ เป็นเวลา2 turn ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ skill แรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็คือโจมตีธรรมดาแล้วก็เอา damage บางส่วนเนี่ยมาเป็นเลือด แล้วก็ skill นี้เนี่ย ได้รับ Soul Burn 10 ดวงด้วยกันครับ แล้วก็ถ้ากด Soul Burn เนี่ย ไม่ใช่ได้รับ Soul Burn ได้รับ Fighting Spirit 10 ดวงครับแล้วก็ถ้ากด Soul Burn เนี่ยใช้ดวงไฟ1ดวงทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองครับไม่มีอะไรเลยสำหรับ skill แรกเพราะว่าไปอยู่ที่ skill ที่2และ skill ที่3นั่นเองครับส่วนการบิวของเนี่ย พูดได้เลยว่า บิลได้หลายแบบมากสำหรับ setsuka ไม่ว่าจะเป็นเซต damage cri ที่ผมบิลให้เพื่อนๆดูก่อนหน้านี้ damage cri เจาะเกราะ หรือว่าจะเป็น เคาน์เตอร์เลือด หรือเป็น damage cri เลือด หรือว่าจะเป็นอะไรอีกล่ะ เลือด 4 Torrent 4 ก็ได้ครับ อันนี้บิลได้หมดเลยแล้วแต่คนจะชอบ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat ของ setsuka กันเลย stat หลักๆที่ควรเน้นให้ setsuka เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นเลือดครับ เพราะว่านางเนี่ยเมื่อเกจเต็มเนี่ย Fighting Spirit เต็มเนี่ยนางจะใช้ damage ตามเลือดที่หายไปนั่นเอง สมมุติว่าเลือด 20,000 เนี่ย สัก 20,000 แล้วกันครับ คิดเลขง่ายดี แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมไปอีก 20,000 คูณ 2 ก็เป็น 40,000 ครับ มันเป็น 200% ใช่ไหมล่ะ ก็หาร 100 ก็เป็น อันนี้คิดคร่าวๆนะครับ ก็คือคูณ 2 เข้าไปก็เป็น 40,000 นั่นเอง แล้วก็ stat ที่ควรเน้นต่อมาเนี่ย คือ stat ของ ความเร็ว ความเร็วเนี่ย ถ้าใส่เป็นเซตเคาน์เตอร์เนี่ย อยู่ถ้าสัก 161 เนี่ย ก็พอแล้วครับ ส่วนถ้าใส่เซตอื่นเนี่ยก็เท่ากันนั่นแหละ เพราะว่า setsuka เนี่ยเน้นเคาน์เตอร์ใส่ฝั่งตรงข้ามรัวๆนั่นเอง ส่วนโอกาส critical เนี่ย แล้วแต่คนจะบิลเลย คือใครจะบิลเป็นถึง 100 เลยก็ได้ครับ แต่ผมเนี่ยเอาสัก 90 ก็พอ เพราะผมเนี่ยชอบ เป็นสายลุ้นนั่นเอง แล้วก็ cri damage เนี่ย cri dam เนี่ย สัก 260 ถึง 280 ก็พอแล้วครับ หรือว่าจะทำสูงกว่านี้ก็ได้ ส่วนพลังโจมตีเนี่ยสัก 2,000 ขึ้นเนี่ยถือว่าดีแล้วครับ ถ้าใครเล่นเป็นสายเอา skill ulti ของ setsuka นะครับ แล้วก็ AF ของ setsuka เนี่ย ผมจะใส่เป็น AF นี้เลย เพิ่มการหลบหลีกให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอีก 20% แล้วก็ เมื่อเป้าหมายเนี่ยรอดชีวิตจากการโจมตีหมายถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีโอกาส 36% เนี่ยที่จะโจมตีด้วย skill ที่ 1 นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ setsuka เดี๋ยวเราไปดู setsuka ใน arena กันเลยครับ เอาเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ คือ setsuka เนี่ยต้องหาไปกับทีมที่ หลบเก่งๆครับ เนี่ย เช่นไวโอเลตมืดเนี่ย หลบเก่งมาก เนี่ย setsuka ทำการปาดไป1ทีครับ ปาดอีกรอบนึงครับเนี่ย เห็นไหมว่าไลแน็กเนี่ยไปคุยกับร่างมะม่วงเลยโดนปาด2ที เรียบร้อยเวโรนิก้าผมยิงไวโอเลต stun มาเนี่ยไม่โดนครับ setsuka ปาดอีก1รอบครับ ปาดอีก1รอบเปล่าไม่ปาดครับ ถ้าผม buff ไปเลยเนี่ย setsuka มันก็จะ ลบ buff ผมออกอยู่ดี งั้นผมจิ้มธรรมดาไปครับ ยิงไปเลย เจอฟานผมยิงไป ปาดฟานมาครับ ตีไม่โดนนะครับ เพราะว่าฟานก็มี skill หลบเหมือนกัน ฟานก็ ulti ไปเลยครับ เก็บตัวของ ชื่อว่าอะไรวะ อรุณกะครับ อรุณกะ ตอนแรกจะเรียกว่าเพลุน ไปอ่านอันนี้เยอะ อ่านการ์ตูนเยอะ ไปหลบได้ครับ ปาดอีกรอบนึงครับ ไวโอเลตผมก็ใกล้ไปคุยกับร่างมะม่วงแล้ว ทำการใช้ ulti ไปเลยครับ จริงๆผมควรเอา ตัว damage มาด้วยสักตัว ผมจะทำการแปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ ตาบอดแล้วก็งุนงง เรียบร้อย ติดหมด โอเค ไวเลตจิ้มไปเลย โอเค ตายครับ โดนปาดมา1ที ไวเลตจิ้มใคร เรียบร้อย เวโรนิก้าครับ
ただ過ぎ去っていく残像でしかない。
ตายเรียบร้อย setsuka มาครับ เปิดติดตาบอดหมดทั้งทีมเลย คือ setsuka ถ้าจะเร่งแบบเร่ง skill ติดตัว skill จริงๆ skill ที่2เนี่ย คือต้องเอาหมามืดมาด้วยครับ หรือว่าเอาตัวละครอะไรก็ได้ที่มันหลบเก่งๆอะ เพื่อที่จะให้ setsuka เนี่ยเคาน์เตอร์รัวๆเพื่อเก็บเกจครับ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนเขาเคาน์เตอร์แล้วผมรัวๆเนี่ย
俺の手で未来を遅れるな。
เอาไปเลยจิ้มไปเลย ถึกมาก
命がいくつもある。
setsuka ฝั่งตรงข้ามแบบถึกสุดๆเลย เนี่ย เห็นได้จากตัวของฟานไฟผมยิงเนี่ย ไม่โดนเลย ไม่ใช่ไม่โดน ไม่เข้าเลยครับ เนี่ย โอ้โฮ ถึกมาก แต่ก็โดนฟานไฟเก็บอยู่ดี <chuckles> อีกทีมหนึ่งที่เหมาะกับ setsuka เหมือนกันครับ ก็คือนี่เลย สตรีแห่งตาชั่ง ถึกมาก แล้วก็เป็นตัวมาแรงในตอนนี้มากๆเลยครับ คือถ้าใครแบบมีพอมีกำลังเปิดเนี่ย ผมแนะนำให้เปิดเลย คือนางเก่งมากๆจริงๆ เนี่ยครับ กันไลแน็กได้แบบชิลๆเลย
こそ自然の理。
โอเค ชาลูนปาดมาอีกรอบนะครับ ติด debuff กันทั่วหน้า โอเค setsuka ผมปาดไป1รอบ
そなたの犯行は無意味です。
ล้าง debuff ไปเลยครับ สตรีแห่งตาชั่ง แล้วก็ setsuka เนี่ยจะมี damage จาก buff ของ Mercedes แสงนะครับ buff fix damage ก็คือหลบได้ setsuka ก็ได้แบบตีธรรมดาเนี่ยมันหวัง damage ไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเป็นสาย damage ครับ damage มันก็จะค่อนข้างเบาหน่อย เนี่ยครับ ตีโดนด้วยเมื่อกี้ จิ้มแม่นางไปเลยแล้วกันนะ ไปคุยกับรากมะม่วง เจาะเกราะ 50% ครับ ไวโอเลต
程度がある
กล้าดียังไงมาทำไวโอเลตหลบ 100% ของผม แบบนี้ โอเค หลบครับ ปาดไป1ที ปาดอีกรอบไหม
あなたを待ってたわよ。
นี่ผมจะใช้เสก debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามไปเลยครับ คือ debuff ไอ้ setsuka เนี่ยมันดีมาก เพราะว่ามันทำให้แบบลด damage ได้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีเราไม่โดนด้วยครับ เนี่ยมันทำให้เราได้สวนแบบรัวๆเลยทีนี้
我もまた理には逆らえんのだ。
จิ้มไปเลยแล้วกันเพื่อนๆ ครั้งนี้ผมว่าผมน่าจะได้ใช้ skill ulti อยู่แล้วสำหรับ setsuka โอเค จิ้มธรรมดาไปครับ
屈服なさい。
ตีไม่โดน โอเค เรียบร้อย
期待してね。
ตีอีกรอบไหม setsuka โอเค พี่ไวเลตปาดไป
ただ過ぎ去っていく残像でしかない。
คือ ผมพูดเลยว่า setsuka มัน <tsk> ยังไงล่ะ มันต้องการทีมที่แบบเฉพาะทางครับ แล้วก็ทำยากผมว่า
今からでも服従なさい。
ไม่เป็นไร ตีธรรมดาไปก็พอ ผมจะให้เขาตี setsuka ผม โอเค พลาด โจมตีอีกรอบนึง
集中して。
setsuka ใกล้เต็มแล้ว skill โอเค โจมตีอีกรอบนึง เนี่ยครับ ได้ใช้ skill ติดตัวแล้ว ปาดไปรอบนึง แล้วก็เรียบร้อยครับ
禁忌を破るかい。
เนี่ย หมอมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่กันบ้านทีมนี้เนี่ยได้โคตรโหดเลยนะเพื่อน เนี่ย ตายเลยเห็นไหม โคตรแรง โคตรโหด เอาละครับ สำหรับ setsuka เนี่ย สำหรับผมเนี่ย จากความรู้สึกในการเล่นเนี่ย คือผมมองว่าตัวนางเนี่ยเหมาะที่จะเอาไปเล่นในการกัน arena ครับ เพราะว่า เนื่องจาก skill passive ของนางเนี่ย 30% ในการหลบหลีกก็จริงเนี่ย เมื่อไปอยู่กับคอมเนี่ย มันเหมือนกับเป็น 100% เลยครับ คือมันหลบหลีกเก่งมาก แล้วก็ถ้าใครมีพวกMercedes แสง มี ที่เขาแจกมาน่าจะเป็น ตัวของ ไฮซิติครับ ไฮซิติทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแจกมาแล้ว ก็คือ 2 ตัวเนี้ย 3 ตัวเนี้ย กันบ้านได้ดีมากๆ เพราะว่าผมขึ้น rank ไปสูงๆแล้วเนี่ย ขึ้นไปดูแล้วเนี่ย คือเจอหน้าพวกเนี้ยบ่อยมาก คือรับมือได้ยากมาก แล้วก็ทีมเนี่ยถึกมากกว่าจะปาดตายแล้วก็หลบได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าใครจะปั้นนางเอาไปเล่นในการทำ damage จริงๆเนี่ย ผมมองว่า ปั้นตัวอื่นเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนางเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการตัวละครทีมเฉพาะทาง ทีมสายหลบ พวกอาดินมืด ไวโอเลตมืด หมามืด หรือว่าเป็นตัวนางเองเนี่ยก็ดีครับ คือต้องปั้นเป็นทีมหลบแบบจ๋าๆเลย นางเนี่ยถึงจะได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ เพราะว่าไอ้ตัว skill ติดตัวของนางเนี่ย ถ้าหลบได้เนี่ย นางถึงจะเก็บเกจไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะใช้ skill ติดตัวในตัว skill ป่านั่นเองครับเพื่อนๆ คือกว่าจะ ถ้าเราไปเล่นจริงๆเนี่ยในการเป็น damage เนี่ย กว่าเราจะได้ใช้ skill ติดตัวตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันนานไป แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ฝากชีวิตได้ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่า คือถ้านางไม่เคาน์เตอร์เนี่ย หรือว่าฝั่งเราเนี่ยไม่หลบเนี่ย การที่เราจะได้ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มี buff เยอะๆเนี่ย skill ติดตัวที่เป็น skill proc ในการปาดเนี่ย มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ คือถ้าฝั่งตรงข้ามมีพวกกัน damage มี buff โล่ buff อะไรเนี่ย damage เนี่ยมันก็จะหายไปค่อนข้างเยอะเลยครับ ส่วนตัวละครที่นางแพ้มากๆเนี่ยมีอยู่2ตัวครับ หลักๆเลยที่แบบหยิบมาแล้วยังไงก็โดนดักทางเลยครับเนี่ยคือเนี่ย โพมืดเลยแล้วก็ มีเอวิล่าครับที่สามารถลด Fighting Spirit ได้ 100% เนี่ยเลยเอวิล่า เนี่ยครับ skill ไหนวะ skill ulti หรือเปล่า skill ติดตัวเนี่ยบอกว่าลด Fighting Spirit เนี่ยของศัตรูเนี่ย 100% เนี่ยโดนดักแบบรัวๆเลยคือนางไม่ได้ใช้ skill ติดตัวแน่นอนครับคือไม่ได้ใช้ skill S2 แน่นอนถ้ามีเอวิล่าอยู่ด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดักเหมือนกันเนี่ยก็คือเซอร์เมียเลย คือถ้าใครเจอนางแล้วหยิบเซอร์เมียไปเนี่ยบอกเลยว่ายิ้มแบบเซอร์เมียใช้ skill ulti รัวๆเลยผมบอกเลยแบบถ้าเซอร์เมียได้ปาดรัวๆเนี่ย ทีมจะถึกขนาดไหนเนี่ยผมก็บอกเลยว่าเอาไม่อยู่แน่นอนครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว setsuka ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกผมว่าแต่ผมมองว่า ถามว่าพี่ผมเปิดจนการันตีให้แบบเอานางเลยดีไหมเนี่ย ผมมองว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้รอตัวละครของ ฟรีเลนดีกว่าครับเพราะว่าจะเปิดตัวในวันที่25และน่าจะเข้าเร็วๆนี้แหละ ถ้ามีการันตีแล้วไม่ได้เป็นคนที่แบบเติมแบบจ๋าๆแบบทุกตัวผมต้องมีเนี่ยเก็บไว้ดีกว่าครับ ส่วนใครที่แบบ พี่ผมเติมอยู่แล้วผมอยากได้ทุกตัวก็ตามสบายเลยครับแต่ผมมองว่านางเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากจริงๆครับต้องการทีมเฉพาะ ต้องการตัวละครเฉพาะด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมลืมไปเนี่ยคือผมลืมเปิดของ Violet ให้ดู เนี่ยครับของ Violet ประมาณนี้เลย ส่วน stat เนี่ยที่ผมยังไม่ค่อยพอใจเนี่ยคือพลังโจมตีอยากให้มันได้สัก 4,000 ครับส่วน stat อื่นๆเนี่ยพอใจแล้วแหละ แล้วก็ไอ้ตัวโอกาส crit เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันน้อยไปเนี่ยเดี๋ยวผม หา Violet ไม้เนี่ยมาอัปให้พี่สุดหล่อผมเนี่ยให้มัน crit เกือบ100ได้ครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไปเล่นเนี่ยมี Violet เมื่อกี้ผมเอาอะไรนะซิซิเลีย ซิซิเลียนี่เลย นี่ครับซิซิเลีย เอาไว้กันไลแน็กได้ แล้วก็สตรีแห่งตาช่างเนี่ย นี่ครับสตรีแห่งตาช่าง นี่เลย ก็มี อามิคี อามิคีตัวหลักเลยในการรับ damage ครับ เนี่ยครับอามิคีผม ตัว3ดาวที่เก่งมากๆครับถ้าไม่เจอพวก CC เยอะๆคือนางเก่งเก่งมากๆเลยอามิคี เอาละครับก่อนจากกันไปเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมไปรับ กิจกรรมตัวนี้นะครับ งานเลี้ยง ฉลองครบรอบ7ปีเนี่ยมันแจกตัวละคร5ดาวแสงมืดแบบฟรีเลยนะครับ1ตัวเป็นบอส เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันพอรับเสร็จมันจะเข้าในจดหมายนะครับ มีเวลา6วันหลังจากที่รับนะครับ คือห้ามพลาดถ้าพลาดเนี่ยหายไปเลยบอส1ตัวของเรา ก็นี่เลยมี5ตัวครับรับได้1ตัวแล้วแต่คนจะชอบเลย ส่วนผมเนี่ย ก็คงจะเลือก ฮาสติแหละรับมาเลยฮาสติ เพราะว่าตัวอื่นผมมีครบหมดแล้ว ส่วนถ้าใครบอกว่าพี่ ช่วยทำคลิปแนะนำบอสหน่อยเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวแนะนำให้ว่าตัวไหนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วก็
に大きな足が
เก่งยังไงบ้างเก่งในด้านไหนบ้างก็นานเหลือเกินกว่าผมจะได้ฮาชิติมาเล่นกับเขาฮาชิติบอกว่าเห็นได้ชัดว่าคุณคือคนสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของฉันเอาล่ะเรามาร่วมมือกันไหมโอเคที่รักไปกันเลย ไปเดี๋ยวฉันจะปั้นเธอเองฮาชิติ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว setsuka เทนโชของเรานั่นเองก็ ผมมองว่าก็ หยิบมาได้แหละแต่ว่าถ้าไม่ได้ต้องการจริงๆไม่ต้องการเล่นจริงๆก็ผมว่าข้ามก็ได้นะเพราะมัน หนึ่งเลยของทำยากแล้วก็ ทีมที่ต้องไปกับนางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำของยากเหมือนกันพี่ไวโอเลตอย่างงี้ครับทำของยากสุดๆเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนถ้าใครมีทีมแบบเจ๋งๆเนี่ยในการเล่นsetsuka เนี่ยก็แนะนำผมได้ครับว่าพี่มันไปกับทีมนี้เนี่ยเก่งมากเลยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆเลยครับส่วนที่ใครที่ดูถึงจุดนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยครับเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ